บรรยากาศยามแลง เก็บผัก จักแล้วฝนตก ฝนตกเสริมหนูฮะ พรวนดินมันมื้อเช้านะ แป้งนี่ทันได้พรวนดินซ้ำนะ แป้งนี่ทันได้พรวนดินซ้ำแป้งนะ มันชื้นย้อนพ่นนี่แหล้ว ปุ๋ยเก่ามันค้างมันละมันละลายบ้านนะ บรรยากาศพี่น้องฝนตกเมื่อวานพี่น้องน้ำท่วมเลย น้ำสาก็ท่วม เอา น้ำยักษ์ดำๆเลยฝนตกมาเซอร์พี่น้อง ไหลมาจากข้างนาพี่น้อง เต็มปลออยู่พี่น้องเลย ตกแหงเติบพี่น้องเลยจนท่วมข้างนาพี่น้องตกกาใดพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เอาบรรยากาศ ฝั่งนั้นเขาก็เกี่ยวนะพี่น้องเอารถเกี่ยวเกี่ยวนะ เก็บผัก เก็บผักกินแลงพี่น้อง แปลงผักเฮากับน้ำท่วมพี่น้องเลย จกมันยังคาอยู่ขาดก็ยังคาอยู่น้ำอยู่พี่น้อง มืออื้อปลูกเมื่อวานเนี่ยลองเบิ่งพี่น้องถ้าฝนบ่ตกมาอีกก็คือสิอันนั้นอยู่ดอกซ้ำแสเมล็ดพันธุ์มันพี่น้อง ท่วมปลออยู่ท่วมสู่หางพี่น้อง เกี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง รถเกี่ยวสองคันเกี่ยวเบิดแล้ว คันหนึ่งเอามาเทให้น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ใส่ปุ๋ยอยู่เด้นี่ต้นเสาต้น บ่ได้ใส่ฝุ่นหรอกบ่ได้ใส่หดน้ำหรอกวะ เขียวขึ้นดีขนาดเลยพี่น้อง แปลงผักอยู่สวนเฮาพี่น้อง งามๆ แดดอ่อนๆพี่น้อง แต่ว่าก่อนนี่พี่น้อง ดำขึ้นมุมอยู่พี่น้อง ไว้เจ๊บ่ได้พี่น้องโอ้ แล่ทางสนามพี่น้อง แล่ทางไปทางสนามก็แล่พี่น้อง นี่ยันบนเรืออยู่แรง มัน เข้าไว้มันหอวันที่สิบ เจ็ดพู จังสิปลอดภัย จังสิปลอดภัยมือลอยกระทงยักษ์เอาเน่อยู่แหล้วปีนี้ อากาศเขียวขึ้นดีขนาดเลย เก็บผักเนาะนี่เก็บผัก อือ อัปเดตพี่น้องฝนตกพี่น้องเลย ฝนตกน้ำท่วมเลย น้อง น้ำฝนตกมีน้ำขังเลยพี่น้อง น้ำขังอย่างดีเลย น้อง น้ำดำ จากน้ำสีแห้งแล้วน้ำขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง อากาศยามมื้อแลงพี่น้อง สวยงาม แปลงผักยามมื้อแลงชมนำกันพี่น้อง นี่เก็บผัก เฮ็ดกินไว้กิน เครือมันแก้วเฮาก็โอ้ฝึกฝนแหม แตกออกมานะโอ้ ปลูกแน่นอนเด็ดยอดไปปลูกแน่นอนเลยพันธุ์มันนะ เจ้าเลยพี่น้อง เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้องคลิปนี้ชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง ลุ้นว่าฝนที่ตกอยู่บ่